ตั้งยาวไหม ตั้งไว้ยาวไหม หรือว่ายังไง สวัสดีค่ะ แอดบ่าวกวาง จากน้องเปียจ้า พี่กวางน้องแบงค์สวัสดีครับ เนี่ยเมื่อกี้เอาแตงโมให้ให้เนี่ย แตงโมให้น้องแบงค์แล้ว กำกำลังจะว่าจะปิดไมค์เหมือนกันแหละไอ้บ่าวกวาง กำลังจะ ปิดไมค์เพราะว่า จะได้ให้ พี่ๆแม่ๆน้องๆไปพักผ่อนเหมือนกัน เนาะ อยู่มา นั่งสองชั่วโมงเลยวันนี้นะบ่าวกวาง เดี๋ยวพี่นางต้องตั้งไว้อีกเลย ตั้งไว้อีก ตีสี่ค่อยมาปิด ตีสี่เลย เลยตีสี่ หนูว่าลงเลยดีกว่าค่ะ ใช่ไหม เนาะ ลงเลยน้องเปียพี่ว่านะพี่ไม่ตื่นอยู่แล้วล่ะ พี่กลัวพี่ตื่นสาย ลงเลยพี่ว่าดีดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องระแวง ลงเลยจะได้ให้แบบเพื่อนๆไปบ้านอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เว้นบ้านอื่นด้วย ถ้างั้นก็ลงเลยนะเนี่ย น้องเปียเอาไปเอามาจะสองชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย พูดไปพูดมารอน้องแบงค์นั่นแหละ ไปแอวสาวที่ไหนก็ไม่รู้ มาช้าพัก พี่วีก็รอจุ๊บจุ๊บ ไม่มาสักที จนเลยไปแล้วก็เลยไปอีก เลยไปแล้วก็เลยไปอีกอีก เอาตอนนั้นก็ลงเลยนะ ลงเลยทุกคน โบกมือโบกไม้ โบกไม้ โบกมือ จุ๊บจุ๊บกันซะ ใครที่จะจุ๊บจุ๊บก็จุ๊บจุ๊บกันซะ น้องแบงค์ก็มาแล้วก็จุ๊บจุ๊บกันซะนี่เห็นไหม โยนแตงโมให้อยู่เรื่อยๆนี่ พี่พี่ก็ไปไม่ทันบ่าวกวางเมื่อเช้า แต่ว่าไปหลังบ้านให้เนาะ ลงปุ๊บ พี่จะเข้าไปแล้ว บ่าวกวางลงเมื่อเช้าเนี่ย ลงปุ๊บก็เลยว่าเอออะ ไม่เป็นไรเข้าหลังบ้านให้เลย เข้าหลังบ้านให้เลย รอบนี้ก็ชนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บให้เนาะบ่าวกวาง ก็เก็บให้กัน ถ้าพี่เจ้านางลงไลฟ์เดี๋ยวน้องแบงค์ ไปเอาเสื้อ ไปเอาเสื้อกับมดก่อนครับ กับมดก่อนครับ จะกางมุ้งนอนตรงนี้ <laughs> เอาหมอน <laughs> น้องแบงค์ไม่ใช่มอด หมอนหมอน เอาหมอนก่อนครับ <laughs> จะกางมุ้งนอนตรงนี้ครับ ดึกแล้วน้องแบงค์ ไม่ไปต่อแล้วครับ พี่เจ้านาง เออท่านั้นก็เฝ้าบ้านไปเลย เฝ้าบ้านไปเลยท่านั้นก็ ลงเลยน้องแบงค์น้องแบงค์จะได้พักผ่อน พักผ่อนได้แล้ว ทำงานก็เยอะแล้วยังไอ้นั้นอีกเนาะ นอนเลย นอนพักผ่อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะ โบกไม้โบกมือได้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ น้องแบงค์ ถ้าจะนอนตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เจ้านางกางมุ้งให้ ไม่ต้องไปเอาหรอกมุ้งกับหมอนนะ ใส่มุ้งลวดแล้วไม่มียุง ใส่มุ้งลวดแล้วไม่มียุง นอนได้เลย น้องเปียดวงตาหายหมดแล้ว ดวงตาหายหมดแล้ว เราก็ลงเลย ดวงตาหายหมดแล้ว ไม่มีตาดวงดวงตาแล้ว โอเค ทุกคน พี่เจ้านางขอขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณน้องแบงค์ ขอบคุณน้องเปีย แล้วก็ขอบคุณบ่าวกวางเด้อ ขอบคุณน้องเชฟ ขอบคุณน้องตุ๊กกี้จ้า